ສະบายดีทุกคน คลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะชวนทุกคนมาเฮ็ดซุปหมากฟัก กินคู่กับข้าวจี่อบเนยกระเทียมกรอบๆหอมๆแบบซี้เลยเนาะทุกคน เราก็ไปลงมือเฮ็ดพร้อมๆกันเลย เอาหมากฟักมาผ่าเนาะทุกคน ผ่าแล้วแล้วเราก็มาปอกเปลือกออกเลย ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็เอาหมากฟักไปล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นส่วนน้อยๆแบบซี้เลย เพื่อจะต้มสุกไวเนาะ ทุกคนก็กะเอาเด้อปริมาณเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายตามทุกคนเฮ็ดเลย นี่เราก็จะมาปอกหอมขาว ปอกแล้วเราก็จะเอาไปล้าง ล้างแล้วเราก็จะมาหั่นหอมขาวให้เป็นรูปลูกเต๋าแบบชิ้นส่วนน้อยๆแบบซี้เลยเนาะ วันนี้เราก็จะมาผัดหอมขาวใส่เบอร์ลงไป แล้วก็ใส่หอมขาวลงไปเลย ผัดหอมขาวให้เป็นสีเหลืองทองมีกลิ่นหอมแบบซี้แล้วเราก็ใส่หมากฟักลงไป ผัดหมากฟักจนให้มันมีกลิ่นหอมหมากฟักก่อนเนาะ แล้วเราก็จึงค่อยใส่น้ำลงไป มื้อนี้มามองเอลิทเอลินบ่ได้มีน้ำสต๊อกเนาะทุกคนมีน้ำสต๊อกแห้งดีเลยเนาะ อ่า แล้วเราก็ใส่บังกังวานเพิ่มความกลิ่นหอมเครื่องเทศลงไป แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยลงไปเนาะ เกลือมามองเอลิทเอลินก็จะใส่เป็นเกลือสีชมพูเนาะมื้อนี้ แล้วก็ปิดฝาปะไว้เลยเนาะ มื้อนี้เราก็จะมาอบข้าวจี่เนยกระเทียมของเราเลย ข้าวจี่เนยกระเทียมของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาเปิดฝาน้ำต้มหมากฟักของเราแล้วก็เราก็ตักฟองออกเลยเนาะ บัดนี้เราก็จะมาเช็กเบิ่งว่าอ่าหมากฟักของเราเปื่อยแล้วบ่ ใส่ส้อมเต็กไปซี้มันเปื่อยแล้วก็ถือว่าใส่ได้แล้วเนาะ เราก็ตักเอาใบกังวานออกบัดนี้เราก็ใส่วิปครีมเนาะบัดนี้ ใส่วิปครีมลงไปแล้วเราก็อ่าจะปิดไฟเลยเนาะ เราก็จะเอาออกมาบด บดให้ละเอียดเลยทุกคน มามองเอลิทเอลินก็จะบ่เฮ็ดขุ่นหลายเนาะ เฮ็ดแบบให้มันเป็นแบบเป็นน้ำแบบซี้จักหน่อยเนาะทุกคน จะได้สด พร้อมเสิร์ฟเลยทุกคน น่ากินขนาดเลยทุกคน น่าแซ่บขนาดเลย เราก็กินไปพร้อมๆกันเลย อืม หอมขนาดเนาะทุกคน กินคู่กับข้าวจี่เนยกระเทียมเป็นอันแบบว่าเข้ากันดีขนาดเนาะทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เฮ็ดง่ายๆเนาะ ซุปหมากฟักก็จะมีวิตามินหลายเนาะ ผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินดีเลยทุกคน มามองเอลิทเอลินก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.